เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งกระรอกมันสิไต่ข้ามทาง เบิ่งความสามารถของกระรอก เบิ่งกระรอกไต่ข้ามทางมัน สามารถเหยียบสายไฟได้เบิ่ง
เอาขายอะไร
ถ่ายกระรอก <laughs> ถ่ายกระรอกมันวิ่งสายไฟ กระรอกวิ่งสายไฟ เข้ากล้องวงจรปิดแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศหมู่บ้านพิบูล กระรอกไว้ไว้พุ่นไปนู่นแล้ว กระโดดเชี่ยมไปนู่นแล้วพี่น้องเอ้ยไว ไวคักไวแหน่มันเข้าต้นกล้วยเพิ่นไปแล้วฮะนี่ เข้าต้นกล้วยเพิ่นไปแล้ว เบิ่งบรรยากาศแสงทองมื้อนี้ฝนบ่มีเด้อค่ะเด้อเบิ่งบรรยากาศ เดินให้เบิ่งบรรยากาศ กระรอกมาอีกแล้ว กระรอกหลายหลายพี่น้องเบิ่งเด้อเขาสิโค้งใส่สายไฟข้ามมาทางพี่ เขาข้ามไว้ไว้ ข้ามจากฝั่งพุ่นมาฝั่งพี่ไปเดิน ได้ถ่ายให้เบิ่ง ความสามารถของกระรอกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยนกเขาน้อยๆจังซี้ เขาเจ้าเอิ้นนกเขาอิหยังเนาะหากินตามภาษามึงเนี่ย มาแต่เช้าๆมาหากินเนาะค่ะเนาะ ย่างง่อมๆมาเหรอ ตัวใหญ่เติบเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ให้เบิ่งนกกรุงเทพออกหากิน เขาได้หยังเขาก็กินตามภาษาเขาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อนกมันฮอดแต่บ่ย้านคน ย่างหากินนำถนนเนาะค่ะเนาะ พ้อหยังก็จิกกินตามถนน นกกรุงเทพนกธรรมชาติบ่คือนกป่าเฮาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นนกเขา นกเขาอิหยังน้อนี่เนาะ นกเขาชวาบ่ คือนกเขาอิหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งอันนี้ อันนี้นกอิหยังน้อนี่เนาะ อันนี้นกหยังเนาะ อันนี้นกหยังบ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ฟ้าเปิดเปิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งฟ้าแจ้งจ่างป่าง ฟ้าตึกบัง โห กระรอกมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เมื่อกี้เพิ่งไปอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้มาอีกแล้ว กระรอกหลายหลายพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า กระรอกหลายคัก กระรอกอยู่แถวนี้ ทั้งนกทั้งกระรอกหลายหลายหมู่นี้ เบิ่งเด้อ ตัวนี้มา มันสิไปทางใด กระรอกน้อยหลายหลายตอนนี้ มันข้ามมาแต่ฝั่งพุ้น มันไปในอันนั้นแล้ว มันโดดใส่ต้นบักมี่แล้วพี่น้องเอ้ย มันไปอยู่ต้นบักมี่ เบิ่งมื้อนี้แดด แดดพุ้นนะ แดดคักแดดแน่ มันกระรอกมันเข้าไปอยู่ในต้นบักมี่เนาะ แดดหลายเบิ่งดูมันแสงมันสะท้อนใส่กันกับต้นบักมี่จนว่าเป็นสีทองเบิดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แดดคัก เบิ่งกระรอกมันอยู่ในต้นบักมี่วะนะ พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนนั่นคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังดอกป้าเดือนมาถ่ายกระรอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะชีวิต ธรรมชาติ นกก็อยู่หั่นกระรอกก็อยู่หั่นเบิ่ง เบิ่งนกพี่น้อง นกมันบินหยอกกัน เล่น ตาฮักตาฮัก นกธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะเนาะ อยู่กรุงเทพเราก็ได้เห็นนกเห็นหนูไปเดินถ่ายบรรยากาศกรุงเทพ นกหนูปูปีกหลายหลาย ถ่ายเบิ่งพี่น้องเนาะค่ะเนาะเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ความงามของธรรมชาติ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นกบินงามงาม นกบินงามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งนก อันนี้นกอีหยังน้อนี่เนาะ นกมันบินเล่นตามประสาเนาะค่ะเนาะบินหยอกกันยามมื้อเช้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกป้าเดือนมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งซื่อเนาะค่ะเนาะ ให้ถ่ายบรรยากาศนก กระรอกให้เบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้แดดแดด ถ่ายบรรยากาศงามๆเมืองกรุง หมู่บ้านกลางกรุงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย แดดนะแดดคักหลายจนนั่นอันใบไม้เป็นสีทอง คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกมีเท่านี้แหละเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบ